พรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีเงินเข้านะคะ สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในที่เราก็จะมาพูดถึงเงินที่จะเข้าในบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็สามารถกดเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ถือบัตรคนจนนะคะ แล้วก็เป็นผู้พิการด้วยต้องมาฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับช่องของแม่บุ๋มนะคะ ก็จะเป็นการเล่าข่าวนะคะ เกี่ยวกับสวัสดิการของทางภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เงินผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด แล้วก็สวัสดิการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ทำการเยียวยาแล้วเสร็จแล้วนะคะ รู้ก่อนแล้วก็ได้เงินก่อนใครเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม นะคะ ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ที่กระทรวงการคลังนะคะ จะทำการโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการด้วย ซึ่งจะได้คนละ สองร้อย บาทนะคะ จะสามารถกดเป็นเงินสดได้หรือว่าผู้พิการนะคะที่มีบัตรคนจนเนี่ยก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐด้วยก็ได้นะคะ และในส่วนของคนพิการนะคะ ผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะไม่ได้รับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอยากได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ปีหน้านะคะเขาเปิดลงทะเบียนเราก็ต้องรีบไปลงทะเบียนเลยนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดว่าไปด้วยตนเองไม่ได้ก็สามารถ มอบฉันทะให้กับญาติหรือว่าบุคคลที่เป็นคนในครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานเนี่ยไปแทนก็ได้ใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนใน เดือนไหนกันแน่ เดือนมกราคมนี้ไหมนะคะ เอาเป็นว่า จากที่แม่บุ๋มนะคะได้ดูไลฟ์สดของคุณอนุวัฒน์จัดให้ แล้วก็ดูใน TikTok ของเขาเนี่ย แล้วก็บวกกับข่าวจากกระทรวงการคลังนะคะ ก็คือเดือนมกราคมนี้จะยังไม่มีการลงทะเบียนนะคะ เพราะว่านะคะก็เพิ่งอนุมัติแล้วก็เติมเงินเข้าให้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีกสามเดือนเป็นระยะที่สองนะคะ แล้วก็คนละครึ่งอีกสามเดือนเป็นระยะที่สองเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะคะ ให้ได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ